สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง
ถ้ารักกันจริงไม่ต้องเกรงใจ
มองมองไปต้องสะดุดลูกกระตา
ใครจะได้เป็นผู้นั่งบัลลังก์น็อกเอาท์เป็นคนต่อไปตัดสินใจครับ โอ้ยเตวิทยังครองบัลลังก์น็อกเอาท์ไว้ได้อยู่นะครับ คนต่อไปเป็นมวยต่างค่ายแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ เขานะคะเป็นพระเอกลิเกหนุ่มสุดหล่อเสียงทรงเสน่ห์เตเต้สุริยันค่ะ
สวัสดีครับเตเต้สุริยันครับ สำหรับคอนเสิร์ตเพลงช้านะครับผมก็เป็นบทเพลงที่ร้องให้ครูนะครับผมรู้สึกดีครับผมเพราะว่าเราทำอะไรมาจากใจแล้วแบบมันก็แบบปลื้มอะครับผม สำหรับเพลงโจนะครับผมก็ได้เพลงแฟนผมคนไหนครับผมแฟนผมคนไหน เวลาร้องก็ต้องมีเต้นด้วยนะครับผมก็แบบ ตัวเราก็เป็นคนที่เต้นไม่ค่อยเก่งนะครับผมก็เลยแบบก็ต้องลองดูครับ
เพลงเจาะนะครับของน้องเตเต้เนี่ยนะครับแฟนผมคนไหน
โอ้โห
เต้ต้องใช้ความที่เราเป็นพระเอกลิเกและแบบว่าความที่เราเจ้าชู้เล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยนะ ออกมากระชากใจกรรมการออกมาให้หมด กลับไปทำการบ้านมาเปล่า
ก็ไปฝึกเต้นครับ
เต้ฝึกเต้นด้วย ในวันคอนเสิร์ตเราจะเห็นเต้เต้น ผมมั่นใจในเตเต้มากครับ
สำหรับโชว์ครั้งนี้นะครับผมก็เตเต้นะครับผมก็ตั้งใจแล้วก็ อยากจะให้ทุกคนมีความสุขแล้วเจอกันนะครับอย่าลืมให้กำลังใจช่วยเชียร์เตเต้ด้วยนะครับ
สวัสดีจ้า ขอเสียงหน่อยแล้ว แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน มองไปทำไมถึงไม่เห็นหน้า หรือแฟนผมไม่มาจริงนะน้องนะจึงมองหาไม่เห็น แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน มองครั้งใดหัวใจผมเต้น คนที่ใส่สีบ้านเย็นจุดใหม่ใช่ไหมผมล้อเล่นหลอกคุณ แฟนผมคนไหน จีนหรือไทยเล็กหรือใหญ่หรือวัยรุ่น โอ้แม่เนื้อละมุนน้ำหอมยังกรุ่นที่กินแก้มนางแฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหนเคยมอบหัวใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าให้พี่ฝันค้างเชียวนะน้องนะเห็นใจบ้างเถิดแฟน ขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ แฟนผมคนไหน จีนหรือไทยเล็กหรือใหญ่หรือวัยรุ่น โอ้แม่เนื้อละมุนน้ำหอมยังกรุ่นที่กินแก้มนางแฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหนเคยมอบหัวใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าให้พี่ฝันค้างเชียวนะน้องนะเห็นใจบ้างเถิดแฟน
แต่เต้
ขอบคุณครับ
ชอบลูกจบเหลือเกิน วันนี้เตเต้ดูมีความสุขกับการร้องเพลงมาก
ร้องเพลงว่าแฟนผมคนไหนแล้วคนนั้นอยู่ไหนคะ
สำหรับตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยครับผมใครอยากเป็นแฟนเตเต้บ้างครับขอเสียงหน่อย ขอบคุณครับ
ที่ยกมือนี่พี่ดูหน้าแล้วนะครับ ครับผมดีครับทรัพย์สมบัติจะตกเป็นของเราในไม่ช้า อ้าวมาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการดีกว่านะครับเริ่มที่พี่โย่งเลยครับ
ด้วยความที่นายโย่งเนี่ยชอบเพลงนี้แล้วก็ ฟังเวอร์ชั่นก่อนๆเราเราฟังจนคุ้นหู
อ้าว
แล้วก็
โอ้โหไปสะดิดไกลนั่นมาหรอตอนไหนล่ะ
หูนี่นอน เอ๊ะพี่เอกเนี่ยฟังแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ หรือว่าเมโลดี้ยุคใหม่เป็นอย่างนี้เอง ก็ไม่รู้เราไปฝังใจกับของเก่าหรือเปล่าไม่ทราบว่าเพี้ยนหรือเอ่อเพี้ยนไปหรือเปล่าในบางคำนะครับ
เพลงเนี้ยคือจริงๆจังหวะมันจะช้าน้องอาจจะไปเอามาจากเมโลดี้เพลงหรืออาจจะเป็นฟังมาจากในหนังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าตรงนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากไปกว่าการทำงานบนเวทีวันนี้นะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ
พี่สุครับ
ชอบท่าขึ้นมาแบบลำมาเลยเนี่ยเพราะดนตรีขึ้นมาเป็นเหมือนระนาดอย่างเงี้ยเป็นไทยๆสวยงามมากแล้วก็ท่ายักคิ้วหลิวตาเนี่ยเหมาะมากเลยดูดีนะคะ
เอาละผมว่าสนุกแล้ว ระหว่างเตวิทจากทีมจันทรากับเตเต้จากทีมสุริยันใครจะเป็นผู้ได้นั่งบัลลังก์น็อกเอาท์เป็นคนต่อไป คณะกรรมการครับทุกท่านต้องตัดสินใจแล้วครับ ยกครับ สนับสนุนโดยไวไวรสหมูสับต้มยำ All New Corolla Altis S Sport
ถ้ารักกันจริงไม่ต้องเกรงใจไม่ใช่อื่นไกลเราคนกันเอง
แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน
ชอบท่าขึ้นมาแบบลำมาเลยเนี่ยสวยงามมากแล้วก็ท่ายักคิ้วหลิวตาเนี่ย
มองครั้งใดหัวใจผมเต้น คนที่ใส่สีบ้านเย็นชุดใหม่ใช่ไหม
เหมาะมากเลย
ระหว่างเตวิทจากทีมจันทรากับเตเต้จากทีมสุริยันใครจะเป็นผู้ได้นั่งบัลลังก์น็อกเอาท์เป็นคนต่อไป คณะกรรมการครับทุกท่านต้องตัดสินใจแล้วครับ ยกครับ โอ้ย มาอีกแล้วครับ น้องเตวิทจากทีมจันทรายังคงครองบัลลังก์น็อกเอาท์อยู่